สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้ Commuter เข้ามาใหม่นะตัวนี้ก็จะเป็นปี 2006 นะเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดชัยภูมินะสำหรับท่านใดมองหารถไว้ใช้งาน คันนี้นะเจ้าของดูแลดีมากเลย ภายในก็ หลังคาทำแล้วนะเป็นหลังคากึ่ง VIP นะฮะเบาะก็หุ้มแล้วนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลช่วงล่างดีนะฮะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 385,000 บาทครับผม ซื้อสดเราก็ลดกันได้อีกนิดหน่อยนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายนะฮะ ก็พบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ